สวัสดีค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงมาแล้วค่ะ มื้อนี้แม่น้องแจงก็มาพบมาพ้อกับ FC อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเป็นวันที่ยี่สิบแปดเด้อค่ะเด้อ วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแจงก็สิได้นำแนวทางโค้งสุดท้ายของน้าสมมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเพิ่นส่งมาให้แล้วแนวทางของน้าสมเป็นแนวทางเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวเด้อค่ะ แม่น้องแจงก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะค่ะคลิปชุดเต็มของเพิ่นเนาะค่ะเนาะชุดนี้คลิปนี้เพิ่นก็มาเน้นให้แล้วบนล่างว่าเพิ่นเน้นตัวใดเด้อค่ะเด้อ เลขเพิ่นบ่หลายโตจ้าแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณน้าสมที่ส่งแนวทางมาให้แม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะน้าสมนี่เป็น FC ของแม่น้องแจงคือเก่าเด้อค่ะเด้อเพิ่น อยู่กับช่องแม่น้องแจงมาตั้งแต่แม่น้องแจงเปิดช่องใหม่ๆเพิ่นก็ทักมาเรื่อยๆเป็น FC ทางไลน์ เพิ่นส่งแนวทางมาให้แม่น้องแจงก็บ่ได้รู้ว่าเพิ่นประจำอยู่ช่องใดเนาะค่ะเนาะ ตอนแม่น้องแจงเปิดช่องใหม่ๆก็มีหลายเซียนทักเข้ามาอยู่แล้วก็ เพิ่มเพื่อนเข้ามานะ เพิ่นก็ส่งแนวทางมาเรื่อยๆแต่ว่าแม่น้องแจงก็บ่ได้เอามาลงเพราะว่าแม่น้องแจงก็บ่ได้ขออนุญาตเพิ่นผู้ใดเพิ่นอนุญาตแม่น้องแจงทักกลับไปแม่น้องแจงก็ขออนุญาตเพิ่นซะก่อนเพิ่นยังจังสิเอามาลงจังซี้นะแม่น้องแจงก็ค่อยๆเบิ่งไปค่อยๆซ่อมไป แนวทางของเพิ่นเป็นบนล่างบ่หลายโตเด้อค่ะงวดนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของ น้าสมเนาะค่ะเนาะเพิ่นปล่อยมาค่ะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวก่อนเฮาสิไปรับชมรับฟังตัวเลขอะแม่น้องแจงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อทางน้าสมเนาะค่ะเนาะวิ่งบนล่างเจ็ดตัวเดียวเด้อค่ะ เจ็ดตัวเดียว บนล่างนะคะแนวทางของน้าสมวิ่งบนล่างเจ็ดตัวเดียวนะคะ ชุดเต็มของน้าสมเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่น้องแกงจะเอาชุดเต็มให้เบิ่งก่อน มีเท่านี้นะคะชุดเต็มของเพิ่นมีสามหางค่ะบนล่างไปกลับเด้อค่ะเด้อ ก็มีหนึ่งเจ็ดแล้วก็มีหกเจ็ดแล้วก็มีเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะบนล่างไปกลับ เพิ่นเน้นมาจังซี่เนาะค่ะเนาะสูตรของเพิ่นมันเป็นหวยสูตรเด้อค่ะเลขบ่หลายโตแม่น้องแกงก็คิดว่า น่าสนใจเพราะว่าเป็นเลขหน่อยคู่เนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายของเพิ่น น้าสมเพิ่นก็เน้นมาให้เนาะค่ะเนาะเป็น บนล่างเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็วิ่งเจ็ดตัวเก่าจ้าแต่ว่าเพิ่นก็เน้นเก้าเจ็ดกับ หนึ่งเจ็ดตัวกันบัดเด้อค่ะเด้อเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเป็นตัวกันเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะแนวทางของน้าสมบนล่างเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่น้องแกงเขียนวันที่กันมันสิสับสนเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแกงเขียนวันที่กันเด้อบึดเดียว น้าสมเพิ่นก็ให้แนวทางมาแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณที่ส่งแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปัน เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อจังใดก็ ซอยเป็นกำลังใจให้น้าสมแหน่เด้อค่ะเด้อ เอาใจซอยเพิ่นว่าเลขเพิ่นสิเป็นจังใดแนวทางเพิ่นบ่หลายหางก็ อ่าสามหางก็มีหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดเพิ่นเน้นเน้นให้เนาะค่ะเนาะเก้าเจ็ดโตกันหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะบนล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อ แม่น้องแกงนำมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันเด้อค่ะเด้อแม่น้องแจงนี่แหละค่ะบัดนี้แม่น้องแจงก็สิมาเว้าเรื่องอ่า เปิดช่องเนาะค่ะเนาะแม่น้องแจงก็เปิดช่องมาได้ครบ สี่เดือนพอดีค่ะวันที่ยี่สิบเก้าจะสี่เดือนพอดีคือวันจันทร์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี อีกเทื่อนึงคือเก่าทุกเดือนแม่น้องแจงก็มาขอขอบพระคุณทุกเดือนเนาะค่ะเนาะมาเว้าทุกเดือนเรื่องนี้ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงอยู่กับแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะจังใดก็แม่น้องแจงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงแน่แม่น้องแจงก็สิหาแนวทางหาอาจารย์หาเซียนเก่งๆมาอยู่กับแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะ จังใดก็แม่น้องแจงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยเด้อค่ะเด้ออ่าบัดนี้ก็แม่น้องแจงก็มาเว้าเรื่องดวงแล้วก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ฟีน่าเด้อค่ะเด้อเรื่องดวงที่เพิ่น support ช่องแม่น้องแจงมาเป็นเวลาสี่เดือนพอดีจ้าคือกัน เพิ่นอยู่กับแม่น้องแจงมาตั้งแต่แม่น้องแจงเปิดช่องใหม่ๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ support แม่น้องแจงโดยการดูดวงให้ช่องแม่น้องแจงฟรีหมายถึงดูดวงให้ เอฟ ซี แม่น้องแจงผู้ใดผ่านมาพบมาพ้อ ช่องแม่น้องแจงเป็น เอฟ ซี แม่น้องแจงดู YouTube ช่องแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยดูดวงให้ฟรีโดยการอยากจะให้ เอฟ ซี ติดตามช่องแม่น้องแจงนั่นล่ะค่ะจุดประสงค์ของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลย มาซอยเหลือตรงนี้มา support ตรงนี้แล้วเพิ่นก็รับดูดวงให้ฟรีผ่านช่องแม่น้องแจงเบิ่งสองเทื่อค่ะเดือนหนึ่งกะแม่น้องแจงเปิดรับเป็นคิวเนาะค่ะเนาะแม่น้องแจงเปิดรับ ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแม่น้องแจงก็เปิดรับอีกเทื่อวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะแม่น้องแจงเดือนหนึ่งเปิดรับสองเทื่อเด้อค่ะเด้อ อาจารย์ฟีน่าเพิ่นก็ มาเบิ่งให้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปถึงวันที่เอ่อ สิบห้าตอนแลงๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิส่งมาให้แม่น้องแจงแม่น้องแจงก็สิตอบกลับไปให้ เอฟ ซี เพื่อไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าดวงที่เจ้าของเบิ่งมานั้นเป็นจั่งใด มีโชคมีลาภบ่หรือว่าสิพอสิเสี่ยงดวงได้บ่อีหยังแบบนี้น่ะนะ เพิ่นก็จุดประสงค์เพิ่นก็สิซอยแม่น้องแจงก็คือให้แม่น้องแจงมี เอฟ ซี ติดตามนั่นล่ะค่ะแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณที่อาจารย์ฟีน่าซอย support ช่องแม่น้องแจงแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่ข้างแม่น้องแจงมาตั้งแต่มือเปิดเนาะค่ะเนาะมือเปิดเนาะ เพิ่นก็แต่ก็ได้คำแนะนำจากเพิ่นนั่นล่ะค่ะในการมาเปิดช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะไปดูดวงอะนะเพิ่นก็เลยเออแนะนำว่าเฮ็ดจั่งซี้ลองเบิ่งเด้ออีหยังจั่งซี้นั่นนะลุ่มๆดอนๆมาก็ถือว่าเพิ่นก็บ่เคยถิ่มแม่น้องแจงแม่น้องแจงก็เลยมาขอขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อนึงเพราะว่าแม่น้องแจงก็เปิดมาครบสี่เดือนแล้วนี่ก็เป็นการเว้าอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะว่าครบสี่เดือนพอดีจังใดแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อที่อยู่กับแม่น้องแจงมานี่แหละค่ะแม่น้องแจงก็สิได้หาแนวทางพยายามหาเลขหาแนวทางดีๆมาให้อ่า FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะแม่น้องแจงก็มาขอขอบพระคุณอีกเทื่อนึงในการบอกกล่าวเรื่องนี้เนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะเฮามาเข้าเรื่องเลขกันต่อเนาะค่ะมาแนวทางของน้าสมเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของน้าสมจ้าเพิ่นเน้นให้เก้าเจ็ดเด้อค่ะเด้อกันหนึ่งเจ็ดบนล่างไปกลับเด้อค่ะเด้อแนวทางเพิ่นมีสามหางแค่นี้ล่ะจ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่าเฮาเอาไว้กันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าแม่น้องแกงก็สิมาสรุปแนวทางของอาจารย์มันท่าเด้อค่ะโค้งสุดท้ายจ้ะเพิ่นเอามาให้อยู่เพิ่นตัดเลขออกจ้าบ่มีเพิ่มดอกเพิ่นตัดออกแต่ว่าสองตัวก็เหลือส่ำเก่านั่นล่ะคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะวันอาทิตย์มื้อนี้แม่น้องแกงก็สิได้ลงหลายคลิปแหน่จั่งซี้นะเอาเป็นว่าคลิปนี้เฮาเอาไว้กันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็พอเจอแต่วันดีๆนะคะมื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะเนาะก็ขอให้เจอสิ่งดีๆเป็นวันหยุดที่สวยงามเด้อค่ะเด้อเพื่อเอาแรงไปสู่ในวันจันทร์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ